ทุกท่านต้องทำความเข้าใจเสียก่อนนะครับว่า ปัจจุบันวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานั้น ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมีผู้ที่ต้องการเช่าหาบูชาเป็นจำนวนมาก แต่มีจำนวนการจัดสร้างที่น้อย จึงเป็นเหตุให้วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลา มีราคาพุ่งสูง รุ่นที่แพงที่สุดในสายหลวงปู่ศิลา ก็คือเหรียญรุ่นแรกปี ห้าหนึ่ง ออกวัดธาตุประทับ สนนราคาเช่าหา สิบ ล้านบาท แต่หากเป็นรุ่นที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม ก็จะมีราคาเช่าหาต่ำๆ องค์ละประมาณ สองถึงสามพัน บาทขึ้นอย่างแน่นอนครับ และที่เราเห็นโฆษณากันอยู่ในทางสื่อโซเชียลออนไลน์ ในปัจจุบันองค์ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท องค์ละ เก้าสิบเก้า บาท แต่อ้างว่าเป็นวัตถุมงคลของแท้จากวัดหลวงปู่ศิลา ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นไปไม่ได้ และที่เขาลงให้บูชา องค์ละ เก้าสิบเก้า บ้าง องค์ละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทบ้าง เป็นของปลอมทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การเช่าหาวัตถุมงคลทุกท่านต้องตั้งสติเสียก่อน แล้วก็คิดพิจารณาให้ดีนะครับ ถึงความสมเหตุสมผล ความน่าจะเป็น ความเป็นไปได้ และหากจะเช่าวัตถุมงคลกับใคร ต้องเช็คต้นสายปลายทางให้ดี หรือหากท่านนั้นเราเพิ่งรู้จักเขาครั้งแรก ก็ขอให้สั่งของแบบเก็บเงินปลายทาง จะดีที่สุดครับ เพื่อป้องกันการโอนเงินไปแล้ว แล้วโดนเขาฉ้อโกง หากท่านไหนที่อยากได้วัตถุมงคลที่หลวงปู่ศิลาปลุกเสก มีความศรัทธาและเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ศิลา แต่มีงบประมาณที่จำกัด มีทุนทรัพย์ที่น้อยนิด ผมขอแนะนำพระปิดตารวยไม่ยั้งของหลวงพ่อเงินเตชะธัมโม วัดบ้านอ้อ จังหวัดนครราชสีมารุ่นนี้ครับ หากถามว่าพระปิดตารวยไม่ยั้งรุ่นนี้ดีอย่างไร สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสไม่คิดอะไรมาก มีงบประมาณน้อย แต่ต้องการวัตถุมงคลที่หลวงปู่ศิลาปลุกเสก เพื่ออาราธนาใช้พุทธคุณ ก็สมเหตุสมผล สามารถเช่าหาบูชาได้ครับ ราคาเช่าหาบูชาไม่แพงเพียง สามร้อยห้าสิบ บาท รุ่นนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลา อธิษฐานจิตปลุกเสกให้เป็นกรณีพิเศษ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาครับ และนอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เวิร์นคุเนสโก สหธรรมิกของหลวงปู่ศิลา ศิษย์รูปสุดท้ายของหลวงปู่ฟั่นอาจาโร พระเกจิอาจารย์ผู้ที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีกำลังจิตแก่กล้าที่สุด เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก พระปิดตารวยไม่ยั้งรุ่นนี้ให้เป็นกรณีพิเศษ เป็นวาระที่สอง ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม ณ วัดบุรพาโคกเครือจังหวัดกาฬสินธุ์ และวาระที่สามนั้น หลวงพ่อเงินเตชะธัมโม พระเกจิอาจารย์นักพัฒนาชื่อดังแห่งเมืองย่าโม ผู้ที่เป็นทั้งพระ และเป็นทั้งพ่อให้กับเด็กๆนักเรียน ของโรงเรียนวัดบ้านอ้อ หลวงพ่อเงินท่านเอ็นดูเด็กๆนักเรียนเป็นอย่างมาก เพราะในช่วงวัยเด็กนั้นท่านก็มีสถานะทางบ้านที่ยากจน และเคยเรียนที่โรงเรียนวัดบ้านอ้อ ภายหลังจากที่ท่านได้ขึ้นดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดบ้านอ้อท่านก็ได้อุปถัมภ์โรงเรียนวัดบ้านอ้อเรื่อยมากว่า สี่สิบ ปี หลวงพ่อเงินท่านน่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์เพียงรูปเดียวของเมืองไทย ที่ถูกเรียกว่าหลวงพ่อตั้งแต่อายุเพียง สามสิบ ปี เพราะเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนวัดบ้านอ้อ เคารพศรัทธาท่านเหมือนพ่อ เนื่องจากหลวงพ่อเงินท่านอุปถัมภ์ทุกอย่าง ทั้งอาหารกลางวันเสื้อผ้าชุดนักเรียนชุดกีฬาอุปกรณ์ทางการเรียนอุปกรณ์ทางการกีฬา หนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวเคยไปสัมภาษณ์หลวงพ่อเงินมีบทความตอนหนึ่งที่หลวงพ่อท่านได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า พิธีกรได้สอบถามว่า หลวงพ่อไม่เหนื่อยหรือขอรับที่ต้องมาอุปถัมภ์เด็กๆนักเรียน หลวงพ่อเงินท่านตอบว่า ก่อนที่อาตมาจะละซึ่งจากโลกนี้ไป อาตมาขอเป็นเพียงเรือลำน้อยๆลำหนึ่ง ที่จะพาเด็กๆเหล่านี้ข้ามไปให้ถึงฝั่งฝัน และจะอุทิศกายอุทิศใจ เพื่อพัฒนาวัดบ้านอ้อให้เจริญรุ่งเรืองชั่วลูกชั่วหลาน เพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนาขององค์พระบรมศาสดาตราบนานเท่านาน ปัจจุบันหลวงพ่อเงินท่านสิริอายุ หกสิบสี่ ปี สี่สิบสี่ พรรษาท่านยังคงตั้งมั่นที่จะพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป วัดบ้านอ้อจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคล พระปิดตารวยไม่ยั้งรุ่นแรกหลวงพ่อเงินเตชะธัมโม วัดบ้านอ้ออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาวัดจัดสร้างเองเงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์โดยไม่มีนายทุนหรือผู้อื่นผู้ใดมาแอบอ้างจัดสร้างวัตถุมงคล งานบุญล้านเปอร์เซ็นต์ครับ หากเป็นพระปิดตารวยไม่ยั้ง ของหลวงปู่ศิลาปัจจุบันเหนือล่างๆก็ต้องว่ากันที่หลักหมื่นครับ พระปิดตารวยไม่ยั้งของหลวงพ่อเงินรุ่นนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลาปลุกเสกให้หนึ่งวาระ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมณธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา วาระที่สองปลุกเสกในวันที่ สิบสาม ตุลาคมเช่นกันณวัดบุรพาโคกเครือจังหวัดกาฬสินธุ์โดยหลวงปู่เวิร์นท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว วาระที่สามนั้นปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม โดยหลวงพ่อเงินท่านเมตตาปลุกเสก พร้อมคณะสงฆ์วัดบ้านอ้อร่วมสวดอัดพระคาถา วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง จัดสร้างโดยวัดบ้านอ้อ เงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดพัฒนาวัดบ้านอ้อ พร้อมทั้งบูรณะเสนาสนะ ทั้งถาวรวัตถุต่างๆ ภายในวัดบ้านอ้อ พร้อมทั้งนำไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนักเรียน โรงเรียนวัดบ้านอ้อ และจัดซื้อจัดหาอุปกรณ์ทางการเรียน อุปกรณ์ทางการกีฬา อาหารกลางวัน เครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้กับโรงเรียนวัดบ้านอ้อ ซึ่งอยู่ในความอุปถัมภ์ของหลวงพ่อเงิน จัดสร้างน้อย หนึ่งร้อยเก้า ลัง หรือเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย องค์เท่านั้น อนาคตคงต้องพลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนครับ การันตีฝังตะกรุดทองคำในลัง เก้า องค์ ลุ้นปิดทองคำแท้ จีวรเกศา จานอัคราสดด้วยลายมือหลวงพ่อเงิน แช่น้ำมันเสือ ฝังตะกรุดเงิน ฝังตะกรุดสำริด ฝังเม็ดยาชนวน มวลสารของพระปิดตารวยไม่ยั้ง นั้นใช้ว่านสดๆมาบดผสมรวมกับมวลสารศักดิ์สิทธิ์ อาทิเช่น เทพพาโร ว่านใบเตย ว่านจันหอม ว่านตะเคียน เกสรบัวหลวง ว่านหนุมาน ว่านหนึ่งร้อยแปดชนิด แร่เกาะล้าน แร่เหล็กไหล แร่บางไผ่ กระเบื้องโบสถ์ หยกเขียว ผงยาจินดามณี ชานหมากหลวงพ่อเงิน ผงธูปจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หลายแห่ง พลอยนิลเป็นต้น ร่วมบุญเช่าบูชา ลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ